สบายดีพี่น้อง
มันยังบ่ทัน
สบายดีเบิดสุผู้สุคน พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องเดือน มื้อนี้มาเทพื้น เทคอกงัวซอยพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ย
จริงมัน
กำลังหม่าหิน หม่าทราย หม่าปูน บ่าวดาว
ตอนหลังมัน
โอ้ จะแม่นว่าแดด จะแม่นว่าฮ้อน
ข้าต้องไปเอารถอยู่บุ เป็นหยัง
18,000 ถ้วน
สิสะเลยบ่กองนี่
ยังทำมันนั่นนะก่อน
จ้า สบายดี ช่องน้องเดือน
สบายดีพี่น้อง
พันและน้องเดือน
ยัง หากะ 900
กูบ่อยากกินเป็ด
<laughs>
กินเป็ดสลอง 1,000 นี่แหละ
อีเคยทำมัน
บ่อยากกินเป็ด อยากกินหยังพ่อเฒ่า
น้องมวย
โอ้ยเนาะ สูแบบว่า เมนูบ้านเฮาเนาะ เมนูยอดฮิตกับเป็ดเท่านั้นเนาะ
แม่น
เรียบร้อยแล้ว
ต้มเป็ดใส่โออิชิ
นี่ได้ 800
พอ 1,000 น่ะ สิเท่าไหร่เกาะ เออ สิเห็นยังเกาะ
จัดมีหนวด
เอ๊ะ ถ้ามีหนวด
ปลาดุกนะบ่สู
ปลาดุกวะ
ปลาดุกกะขอเป็นปลาดุกนาเด้อมวย
เฮ็ดปลาดุก ปลาดุกไข่แต่อย่าเป็นหนูเฮือนนะติ
บ่ หนูเฮือนบ่ค่อยมีหรอก
โอ้ย อยู่เฮือนข่อยหลาย
จะบอกว่าสิไปจับอยู่เฮือนอีน้องเดือน
สบายดีพี่น้อง
สิห้างแตกบ้านนี้บ่
หนูเฮือน
ผัดกะเพราหนูเดือนบ่
ต้มยำแซ่บๆ ว่ะ
ป๊าด ถามว่าคอยคือมาเกียมพร้อมจะใส่เกิบบูทคักนี่
กลับงามพี่น้อง กลับงาม คุกเข่า
คุกเข่าลงน้ำตะวะ
เดี๋ยว ฮะ เอายางหัก
เออ
ดึงขึ้นมามันยังบ่อยากลง
ขนาดปล่อยบ่
เจ้าไอ้นอนแล้วปล่อยบ่เจ้าให้ยังวะ
มันก็สิแม่นอะไรเห็นเราอ่ะ
เราอยู่ในไซกันนอนน่ะ
ตามเลยครับ
เราอยู่ในไซ ขนาดดึงขึ้นมา ไอ้นอนบ่ล่ม ไอ้นอน
สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้มาสมปูนพี่น้อง
ไปไหนอีกหน่อย
อ้าว มันได้ยังได้นะ มาดูพี่น้อง โอ้ ปูนรู้เลยพูน จัดไป จัดไป จัดไปเร็วๆ พี่น้อง มือเจ้าพี่น้องมาเห็นกันเด้อ
โอ้ แม่ยังมีสามเหลี่ยมน่ะ
ผมดูแม่น้องเดือนนะ คือมืด อ่ะ ก็บ่ ก็มันคือมืดวะ บ่ เพชรสิเฮ็ดข้ามบ่ผิดนะ เนาะ เฮ็ดบ่สุดเขาท่าแล้ว เฮ้ย น้องผู้ปูนไล่พี่น้อง เอาน้อง ว่าอย่าตีกันนะ ว่าอย่าตีกันนะ สมปูนสิตีกันวะ สาวน้องเดือนค่ะ แค่ตั้งกล้องพี่น้อง
ได้แหละ ป้าวันขวดให้กูเฮ้ย
มือกล้องพี่น้อง มือกล้อง ขอโทษเด้อ มือกล้องพี่น้อง เออ อ่ะ เธอนี่ กระปูนี่ อ่ะ เธอเห็นน้องเดือนเด้อ เธอปู
เอาละ ช่วยๆ เอาไปให้มันหัว เอาดิ เอาไปให้
มันไหลไปลูก
น้ำมันไหลไป
มันคือมีแต่หิน
นี่จะได้น้ำนี่เว้ย
พอแล้วนะ เอาเครื่องได้นี่แหละ
อะไร เจ๊ชอบบุญคนนะ นี่ เอาใส่ถังมาโลด
ให้กินสูงทางนั้นได้บ้าน ต้องกวดไปทางนั้นก่อน
แล้วมันก็กวดขึ้นมา
ก็เลยก็มาน้ำมัน ว่าต้องเปลี่ยนกับกระดูกเอา
จักแม่นหรือบ่แม่นพี่น้องเอ้ย บ่เคยเฮ็ด มีแต่ที่นี่อยู่ข้าง
เคยเห็นแต่เขาเฮ็ด ผมเคยเฮ็ดคือกัน
อะไรตัวนี้มันหลุดบ่นี่
ไข่มึงขาดด้วยควัน ไข่ออกมาท้ายลายหลุดมาตายลูก
ไม่เป็นไร
ต่อใหม่
โอ้ย จอยเอ้ย บ่พอน้ำ ไปเอามาอีกจอย น้ำจอย เปิด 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 เบิ่งอ่ะ โอ้ย อีอันนี้ก็ได้
ไปพี่น้อง
เปิดมาล้างกูนี่
เปิดขวดไปเลยนะ ช่วยจะใกล้เมื่อยแล้ว
<laughs>
วางกับดักเลย ไหวกว่ากับบ่ควรจะเกือ
จกตัวนั้น เดี๋ยวมาสักที
นะ มาด้วย มึงดู มาด้วย มึงดู
เอาจกมันเกิดง่าย
เขาใส่โจ๊ก เขาบ่ได้ใส่ส่วนได้
ส่วนน่ะมันเมื่อย
ส่วนเมื่อย เอาโจ๊กมันเกิด เขาใส่โจ๊ก
โจ๊กขยันเก่งดี
แม่น โจ๊กขยันแฮงครับ โจ๊กอะไร
คนขี้คร้านก็ยามันน่ะ คนขี้คร้านก็ตามมัน
พี่ยักษ์ว่าพี่ปุ้ย
ขยัน
เดี๋ยวมันเกิดทางพ่อ
ตามคุณหนู หญิง ตามค่ะ พี่เฮ้ย มาหมุนคุณนะ
สวัสดีพี่น้อง
เปิดขึ้นมาอีกกอง เปิดขึ้นมาอีกกองอีกซะเนาะ
มันจะพอไหมนี่
เป็นยังบ่พอ ต้องพอ
ทางนี้มันหนาจะคือเอาทางบางๆก็ได้ ฮะ
นี่ก็มีแต่ปูน
เขาเน้นปูนค่ะ จบนะ
จบไหม
พี่ปุ้ยมาพี่ปุ้ย สาวมาพี่
สาวมาพี่ปุ้ยเลย
อะไรก็เสี่ยวขึ้นมาหาบ่เสี่ยวเนาะ
โตบ้านชั้นเหลี่ยม
เหลี่ยมบ่ได้เนี่ย
พี่น้อง บรรดาท่านผู้ชม ถ้าบ่เห็นไผมาก็จะไปถามหาเขาเด้อ ก็นั่งผ่านนั่งแสดงว่านั่งป่วง ผ่านที่มันตายคืนคุณ เล่นปูนจ้า สามเหลี่ยมอยู่ไสคะ
สามเหลี่ยมค่ะ
บ่เป็นกระเสือ
เอามาเถอะ เอามาเถอะ
นั่นแหละ น้องปุ้ยหน้าลุยเป็นลุย เอาหมวกออกแน่ เขาหลอกเขาบ่ฮู้ว่าเป็นไผ
หน้าลงรถรถกี่เอา
เอาหมวกออก
น้องกิ้งออกนะ
เออ
เดี๋ยวเอาหน่อย
สามเหลี่ยมมาบ่
ยัง
ยังไม่มาแล้วก็ อันนี้นะ เอาไว้ได้เลย
กลัวหลิงเลยเนาะ สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมบ่มาก็ไปเอาไม้เส้นแล้วก็ใส่
หามา เสียบหามา
สามเหลี่ยมไม่มา ก็หาไม้มา
ไป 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 เอาไว้มา
พ่อดึงเลย
ไม้เส้นบ่ เออ สามเหลี่ยมก็ยังผลิตอยู่
บ่มาเลยเนาะ ไอ้โกง
สามเหลี่ยม มึงนี่เนาะ
รีบหน้าบ่หนาให้เราเมือเลย
ปล่อยมันไปเห็นยังวะ หือ อันเด้นะมันมาเหรอ
ใหญ่บ่
อ๋อ
บ่ยอมมารถจักรใหม่เด้อ เพื่อรถใหญ่ก็มารถใหญ่คือกัน
ตะแกรงสามเหลี่ยมอันใด
มาจอดไว้ห่มม่วงเลยเฮ้ย
ล่าง ล่างของก็เปลี่ยนเหมือนกัน
แต่มันกัดโลด ไม่ได้ มันดอก มันบ่มีแข้วดอก
กัดเจ็บปวดก็มีแข้วได้
อย่าลืมกดติดตาม กดติดตามให้หน่อยสิ ใส่สีน้องเดือนนะ
เดือนอยู่เฮือน
เนี่ยใส่หมวกเห็นหน้าเห็นตา ใส่วะ
แปดแล้ว แปดแล้วนี่
พี่น้อง ลาเลยเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ขอบพระคุณล่วงหน้าเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง